setting นี้ผมไม่ซื้อนะครับแบนนะครับ
ไม่ถ้าผมไม้อะตายไปแล้วเมื่อกี้
setting กาก ไม่เกี่ยวครับไม่ได้เข้าหัวเลยไม่เข้าหัวเลยนะครับ
มา เข้าไปแล้ว
ไม่เข้าเลยครับตรงไหนเข้าครับหัวเข้าเปล่า
มาผมเข้า
หัวเข้าเปล่า
ตอนสิงเมื่อกี้
ถึงอะไรครับตีธรรมดา
มา เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ้าว
อย่าเพิ่งกดผิด
นักกีฬานะโดนนะโดนสิงคืนนะ
ถอดใส่เมาส์อยู่เมื่อกี้
เออเอาไม่เกี่ยวก็ทำร้ายอ่ะนักกีฬาพร้อมนะพร้อมเสมออ่ะ นักกีฬาพร้อมเสมออ่ะพี่อะไรอ่ะ
คุณตันคุณตันคุณตัน
เออนักกีฬาพร้อมเสมออ่ะพี่อะไรอ่ะ
มา
อะไรวะแม่งมาตีกูก่อนบอกกูโกง
ดิ
2-0นะ2-0นะนั่นนั่นเห็นปะมันจะบูคนอื่นเว้ย
หนึ่งเท่าหนึ่งเอ้ย1-0 1-0 ไอ้บูธคนอื่นหนีได้เหรอ
เอาบูคนอื่น
อ้าวอะไรกันบูโลบทำไมอ่ะบูโลบทำไมอ่ะ เออคนบูโลบอ่ะอะไรผิดอะไรอ่ะคนบูโลบอ่ะเออ โอ้
คุยอะไรอ่ะ
อ้าวกูตีนะไอ้สัตว์ได้ไอ้เหี้ยกูตีนะได้อ้าว
เอ้ยมันบอกคุย
ขอโทษ
มึงเมียหัวไอ้สัตว์
แล้วเออ
เอ้าตายอยู่ไม่ได้ยินนี่
ได้ยินคุยอะไรเด็กเหี้ย โกงก็โกงไอ้เหี้ยมานั่งบูคนอื่นมาโกงกูเฉย
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่ามาดิ
มายังเนี่ย นี่ปะเนี่ย
วิ่งทำไมวิ่งทำไมกระจอกมึงไปไหนสัตว์มึงเป็นบ้าล่อเหรอ
แก๊งนี้ปะ เออเหมือนกันหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครมาเกะกะกูวะเมื่อกี้
เฮ้ยอ้างไม่ได้นะอ้างไม่ได้นะ
เหี้ยเออ มาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลใช่ใช่ใช่แก๊งนี้ปะหน้าตาเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว
ใช่ปะใช่ปะ ดูดินะหน้าตาก็เหมือนกันทุกคนเลยนะ
เคลียร์เด็กช่างด้วย
<laughs> เด็กช่างด้วย
เอาพัดสวยนะ
โดนนะ
โดนเด็กช่างนะ
อะไรนะผมโดนเช็คมาเยอะแล้ว
เอาเด็กช่างก่อนเดี๋ยวเอาพี่จุกก่อน
แล้วแต่
พัดเอาครับ
เลือกเลยครับได้หมดครับ
เอาดิไม่เอาดิซีซีอ่ะไม่เอาเขาว่าโอ้
เดี๋ยวเอามาดิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แต่พี่ห้ามแจมนะ
มาดิมาดิมาดิ คนเดียวคนเดียว
เราเล่น ไปแฟงเดี๋ยวจะไปบอกลุง
อะไรเอาไปสองแล้ว
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะไปบอกลุงนี่แหละคือปัญหาไว้ของปัญหา อ้าวบัฟนะบัฟในกิจกรรมไปแจ้งมาเลยนะครับมันบัฟนะครับ เย้เว้ยโกงนี่ซ่าไม่เริ่มเลยนะ ได้ เย้ดู ได้ ได้ นะ เยี่ยมสามสี่ โอ้
โอ้ทำไมพัดทำอย่างนี้เนี่ยน้อง ทำไมเองทำกับพี่อย่างนี้ สวย
พอจะเพิ่งกดขอพูด
กัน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 
กันไม่ได้เดี๋ยว
จะเพิ่งกดขอพูดทำอะไรไม่ได้ นาน
โอ้เอา
โอ้ บอกว่าอย่าเพิ่งกดขอพูดพัดเอ้ย ฮัลโหลพัดบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกดขอพูดมันต่อยไม่ได้
โทษจะตอบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมานั่งโกงกูไงไอ้เหี้ยอะไรเป็นกิจกรรมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ไม่ทำ
เอาแล้วพี่จุกเขาไม่ชุบอ่ะ
ไม่เอาไปสามแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้า ไม่ฟรีนะไม่
ไม่แล้วพี่จุกเขาไม่ชุบเราอ่ะ
เขาจะเปลี่ยนหรอวะ คนอื่นอุ้มไปนะ อุ้มไปก่อนเลยอุ้มนะ
เหียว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 
ไป
เหียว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 
ไอเวสไปเร็ว
เหียวเหียวเหียวจุบจุบจุบหน่อยครับ
ไอเวสไออุ้มมาคนหนึ่งนะแล้วค่อยไปทีเดียวเลยจะได้ไปไว น่าจะเสร็จแล้วมั้งนะ
แฟงไปอุ้มมาแฟง
อุ้มไปอุ้มไปดับอุ้มไปดับเกิดละมาขึ้นมา โอ้ยเชี่ยพัดเปิดอีกแล้ว
เอ้ยอ๋อ
เดเมอร์
เพนหมดเพนหมดไอ้เหี้ยเพนหมด เอ้ยมีใครมีเพนป่ะครับ
ขึ้นมา
โดนตีเลือดหมดเลย
เพนหมดจริงเพนหมดจริง เหลือศูนย์เพนเหลือศูนย์มีใครมีไหม อ๋อเอาเหอะไอ้เหี้ยน้ำใจคนไทย
เติมดิแฟงมึงเติมดิครับ ไอ้เหี้ยเขาไม่มีเขาก็เติมกันเนี่ย
เออ เฮ้ยเหี้ย
โอ้
เว้ยแค่พันเดียวเองเป็นอะไรวะ
เหี้ย โอ้โหพันเดียวเองโอ้โหรวยจริง
พันเดียวอ่ะ
รวยรวยว่าสวัสด
เว้ยเข็มขัดมึงเนี่ยเข็มขัดมึงกุชชี่พวงมาลัยมึงมีเอ
เหลือเลย
รวยว่ารวยว่า
ฟตัวมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รวยว่า รวยว่า
รวย
ไอ้เหี้ย
สวัสดรวยว่ารวยว่า
จริง
เสื้อมึงบาลองอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะขายแล้วเนี่ยกูจะขายแดกแล้วเนี่ย
เสื้อมึงบาลองเข็มขัดกุชชี่อ่ะ มึงก็ขายดิขายมาเติมดิ
แกจะขายแดกแล้วไอ้เหี้ยตังค์ไม่มีแล้ว ไม่มีเพนนะไม่มีเพนนะ
ของแท้เปล่าของแท้เปล่า
ของแท้ครับของแท้ครับ
มันตัวเท่าไหร่นี่พี่ มาเดี๋ยวเอาให้เลย
คิวบอกครับคิวบอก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 
วิ่งไงบัดวิ่งไงวิ่งไง
กูมัวเตี้ยอะไรของมึง
ทำยาด้วยนะ
อุ้ยแรงจังวะพี่
สนับประมูลนะ ติดผีตาย
ต้องให้ถึงมือตลอด
ใหม่นะใหม่นะโดนโมตี้นะ
ไอ้
กติกาห้ามโมตี้นะโมตี้นะโดนโมตี้ ใหม่นะโมตี้เล่นโมตี้ไว้ต้องเป็นตี้ตี้ไปดิ
โอ้
ยอมพี่เวทเอาดำนะ
มะม่วงอย่างนี้ก็ ผิดกติกาเด็
โอเค
ผิดกติกานะ
เฮ้ยลุกไม่ขึ้น
ไหนพี่บอกพี่จะไปเอาพี่เวทเนี่ยอ้าว
เฮ้ยคาเมนไรเดอร์จากไหนอ่ะเอ้ามึงเล่นจริงอ่ะ มันเล่นได้เหรอ
เอาเราพัดไปไหนอะพัดอะ
Passive 100 damage 100 skill 100
อีก2 นาทีจบละ เฮ้ยเล่นได้ไงก็ชุบออกไปแล้วอะเอา
บอกอะไรใครบอก
เอา เอาเอาเอา
ไป
เฮ้ยตัดโกอะไรเงี้ยมึงมาชุบกูเลย
เอาเอาก็ชุบออกไปแล้วอะก็ออกไปแล้วอะ
เว้ยเหี้ยแม่งมาบอกกูไม่ต้องห้ามต่อยไม่แล้วกูก็ไม่ต้องต่อยมึงเพราะอะไรอ่ะเลิกต่อยมาชุบออกอะไรมึงรู้ได้ว่ากูชุบออกไอ้เหี้ยเว้ยแม่งอย่างมั่วเตี้ยชุบเลยชุบเลย
โอ้ยพี่จุกแม่งโคตรมั่วอะพี่จุกอะ
โดนมั่วตี้เว้ย
ไอ้เหี้ยทีมเราความสามัคคีศูนย์ สวยสวยครับ ตามแบบมาแข่งสวย ไอ้เหี้ยตีเราความสามัคคีศูนย์ไปไอ้เหี้ย
มันพอพี่จุกเลยเว้ย
เออวุ่นจัดเลย
เว้ยแพ้อีกแล้วไอ้เหี้ยโกงอะไรขนาดโกงกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมานั่งตีกูไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้วไอ้เหี้ย ว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมถึงไม่เจริญเนี่ยเพราะพวกมีแต่คนโกงเหมือนพวกมึงไง
อันนี้ออกไหมอันนี้ออกไหม
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
โอเค
อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีก็เกิดหมดแล้ว
เฮ้ยเราช่วยสามัคคีกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไปนอนเถอะแฟรงค์ไปนอนเถอะ ไปนอนเถอะ
เป๊ะเลยนี่พี่แอดดอปอ่ะ
ใช่
ได้
หนักแล้วไอ้แฟงมึงไปนอนเถอะ
เฮ้ยพี่ดาบไอ้คนที่โพสต์เนี่ยนี่ไงไอ้เนี่ยที่มันโพสต์หาพี่อะ
อะไรวะ ใครวะ
ไลสกอตนี่ผมเห็นโพสต์ทวิตเนี่ยตอนนอน
เด็กช่างเหรอทำไมกูขึ้นรถไม่ได้วะ
ได้
สเต็ปอ้าย
เออมันคือใครมันเนาะ
ฮะ
เนี่ยปล่อยมันเนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไร
ขับรถอะไรอ่ะขับรถอะไรวะมึงอ่ะ
เมื่อกับใครเย็นสีดำ
ทำไมมันก็มีแก๊งเด็กขนาดนั้น
อยากตีกับมันว่ะ
เออ มันคือใครอะ
มันคือนี่ป่ะ
แก๊งไหนแก๊งไหน
มันคือพวกไอดอลป่ะ
ไม่รู้อะ
เอออาจจะใช่นะบอยร้อนก็ได้นะ
ต้อง
มันกดส้นตีนมึงเปล่า
เออ โอ้รูปหมดแล้ว
เฮ้ยอยู่ก็หายเกิน
13 นาที airdrop
จะตีอย่างเดียวเลยไง
ใช่โอ้เพนหมดแล้วเนี่ย
พี่เหม็นกูแต่งไม่พักเลย
แล้วมันเป็นพี่อะไรอ่ะ
เอาละ
กูจะแต่งก็เรื่องของกูปะ
โอเคพี่
ใส่เกงนี่ใส่เกงดาวเหรอเนาะ ใส่เกงรูตูดไหมพัด
ใส่ใส่ใส่
เกงรูตูดตัวใหญ่โค้งๆละ
ใช่
ใส่เลยว่าใส่แต่กระเป๋าที่ใส่แต่กระเป๋า
ไปครับไปน่าจะไปเล่น
ใส่สูตรด้วย
หลังตีหนึ่งหน้าตีหนึ่ง
หลุดตูดหลุดโค้งหลุดตูด
เลยเว้ยพี่จุกเอาหล่อเลยเว้ย
หล่อป่ะอย่างเงี้ยหล่อป่ะได้ป่ะ
เท่แล้ว
เอาหลอดตลอดลายนี้
เอแซฟเอแซฟเอซอล็อกกี้
ไอ้แฟบนะ
กูไม่ฟังเอแซกูฟังแต่อีมิเนม
เอแซฟล็อกกี้ นั่น เอแซฟล็อกกี้ ใครมีตังค์500,000ตรงนี้มีใครมีปะไอ้ดับ ดับ ดับมึงอย่ามากูมึงไม่ได้เหม่อไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงขึ้นรถ ไอ้ดับ
ไม่มีผมให้พี่แจ๊คไปหมดแล้ว 17M อะ
ขอยืม500,000จะไปเปลี่ยนตัวขอจะไปเปลี่ยนหน้าขอยืมก่อน
ไม่พี่ฟังผมไหมนี่
โอ้ยเอาหล่ออีกแล้ว
มึงไม่ไอ้ไม่วันนั้นมึงบอกว่า17 M อะไรมึงบอกว่ามึงมีให้กูยืมอีก900,000วันนั้นอะ
ก็ผมให้พี่แจ๊คไปหมดแล้ว 17M วันนั้นน่ะหมดแล้ว
ขอยืมหน่อย 500,000ขอจะไปเปลี่ยนหน้าอยากใช้หน้าอ้วน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจริงหมดแล้วจริง หมดแล้วจริง
ไม่อยากใช้หน้านี้หน้านี้มันหล่อเกินไม่ชอบไม่อยากหล่อ
ผมยังไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ยผมเพิ่งซื้อไอ้นี่ให้สุภัสไป1.5 ล้านอีก
คืออะไร
ซื้อไม้สามไหม
บวกสาม
ใช่ใช่
เอาไม่ต้องซื้อเหรอไม่มีสวัสดิการเหรอ
ไม่มีมันหมดแล้ว
หมด
หมดตังค์แล้วตอนเนี้ย
500,000เอง
ก็ผมไม่มี
หมกเม็ด
เออพี่ไม่มีให้เขาทำไงวะเขาไม่มีอ่ะ
มันมีแต่มันเป็นหมกเม็ด
ภาษาไทยด้วยที่เขาพูดอะ
แล้วกูไม่เข้าใจอ่ะวินเตอร์อ่ะ
โอเคพี่
มึงต้องพูดสารนองอองเนียนกูอ่ะ
โรงพยาบาลเขาปิดหมดแล้วพี่จุกมันทำอะไรนี่
เออเออ
เนี่ยไม่ผิดผิดไวยังวะมันไม่ทำงานเหรอ
ลุงใหญ่ลุงใหญ่ลุงใหญ่เมื่อกี้ลุงใหญ่ลุงใหญ่เคลียร์ได้เคลียร์ได้
ใช่ลุงใหญ่เหรอ ไปไหนครับ
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
พาวครับไปพาวครับ
ไปส่งมาครับ
แล้วไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับขึ้นมาเลย
เต็ม เต็ม เต็ม
ขึ้นไม่ได้อะพี่ชาย
ไม่เต็มเต็มหรอเต็มหรอ
รถมันเต็ม รถมันเต็ม
อุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยว
เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ก็หวานกันนิดหน่อย มาทำอะไรดึกๆดื่นๆนะไม่มาอยู่แถวเนี้ย หาแฟนเหรอแฟนเป็นหมอเหรอ
ผมเพิ่งเข้าเมืองครับ
อ๋อแล้วแฟนเป็นหมอเหรออ๋อที่โรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ไม่ครับผมตายแล้วมาเกิด
อ๋อ ทำอะไรฟาร์มแมวเหรอ
จะไปเลเวลบนนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณครับ
มันมีเลเวลบนเลเวลล่างด้วยเหรอมีเลเวลที่เดียวนะ
อ๋อโอเคผมไม่รู้ผมเพิ่งเข้าเมืองมาวันแรกเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
เดินทางดีๆครับ
ครับ
รู้สึกรู้สา
ฟิน ฟินอะไร
ทำไมครับพี่
ไม่แนะนำเขาเลยเหรอเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะเมื่อกี้
บอกเขาไปแล้วเมื่อกี้
บอกว่า
บอกว่าโตไวๆครับ
ไม่เห็นพูดเลย ไม่เห็นพูดสักคำไม่เห็นได้ยินเลยจากมือเลย
โอเคพี่โทษพี่น่าเสียงไม่ได้ยิน
ฮัลโหลครับพี่ในวอลเล่น airdrop ไหมอ่ะ
เออผมอยากไปหาเพื่อนผม
ไปละเลิกหมดแล้วอะไรวะ
ในวอลก็ถามพี่จุกพี่ตอบดิ
พี่จุกไปส่งผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
ไปไหนมันยังไม่ airdrop เลยดับเอาไอ้ดับไปก่อนตีหนึ่งนะเป็นชื่อมึงนะ
จะไปนอนแล้ว
กูขีดเส้นใต้นะ
โหพี่
ไปไหนจะรีบเกิน
หนีบ่อยพี่ก่อนจะมาที
ดีอะไรดีอะไรกูอยู่ตลอดนะถ้ากูไม่ไป
ร้องร้องร้อง
ถ้ากู
ร้อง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 หนี
นั่งเล่นเกมตลอดกูอยู่ตลอดนะ
หนี หนี
อุ้ยอุ้ย
หนีหนี5 ทุ่มพี่ก็ไปแล้วปกติอะ
ไปไหนก็ไม่นอนมีงานนอกอ่ะ
พี่จุกพี่ไม่กลัวเหรอเวลาพี่ขับไอ้นี่กลับบ้าน
ไม่
ขับมอไซค์เหรอ
แบบโดนเล่นงาน
พี่จุกทำไมพี่ไม่เอาตังค์อะไปซื้อใบขับขี่
ตรงนี้
พี่จุก
กูไม่มีตังค์กูเอาตังค์ไหนมึงคิดว่ากูรวยเหรอ ลงนี่พัด
ไม่ใช่แล้วทำไมพี่ไม่ขอเวลาเวลาไปทำอะ
แต่แซ่แลแววเท้ารถเก๋งก็ไม่
ไม่มีตังค์ซื้อรถแต่ไม่มีตังค์ซื้อใบขับขี่
แปลกไหมพี่จุก
ใบขับขี่5,000
เออ
ขี่ไปก็กูไม่มีตังค์อ่ะให้กูทำไงอ่ะ5,000กูเอาไปกินซูชิโร่ก็ได้หลาย
โมเดลที่พี่ซื้ออยากเห็นว่ามันชื่อรุ่นเลยนะขอไป search
ก็กูมึงก็ไป test ดิเทสลา3 Model Y
มันเป็นกี่ประตู
มึงก็ไป search สิครับพาร์ทไม่กูบอกมึงยังนึกออกเหรอ
ได้โมเดลอะไร
Google ก็มีอ่ะ เว้ย Google มึงมีแต่ค้นหาแย่น้องแอมน้องไอ้นี่เหรอ
โมเดล3อะไร
โมเดล3โมเดล Y โมเดล3
ถ้าผมเป็นพี่ผมไปออกฮาร์เลย์ออกทริปเที่ยวอีก
เพื่ออะไรอะไรกูมานั่งเมื่อยตูดเพื่ออะไรอ่ะการ
พี่จุกแม่งรวยพี่จุก
หลังตรงด้วยเออ
เออพี่จุกส่งหน่อยพี่จุกส่งอะไรหน่อยพี่จุก
ส่งอะไรไม่ airdrop ไปดาวมึงรีบไปไหนไม่ได้ airdrop ก่อน
ดาวเท่าไหร่นะ
ดาวไป500,000
งั้นผมไปตรงนี้นะ
อุ้ยราคา
ให้ดาวไปให้ดาวไปบ่อยจากพรุ่งนี้นะบอกมันว่ามันไม่เล่น
เต็มเท่าไหร่
airdrop ช่วยมึง
อ๋อ
ใกล้จนใกล้ใจ airdrop แล้วเนี่ย7 นาทีเนี่ยมึงรีบไปไหนอะ 7 นาทีเองรีบไปไหนอะ รีบมันเกิน
โอ้ยเหี้ยไปก่อนเลยโอ้เฮ้ยเคลียร์ดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
โอ้ไอ้
โอ้ออกงี้เลยเหรอวะ
ไอ้แฟรงค์มึงคิดว่าไง
เฮีย
โอ้โห
พี่จุแม่งเร็วจริงๆมาแล้วมันต้องอย่างนี้
คาทูแซดอิสแล้วเราเดี๋ยวเช้า
ส่งเลยส่งเลยส่งเลยส่งแลน21หน่อยได้ไหมครับพี่สุพัฒน์
ไม่มีนะครับ
นะครับผมครับ
เอ้ยผมมีรถอีกคันนะ ไหนขอลองเบิกแป๊บ
เคฟังยังโอมวะใครวะ
ไอ้ยบ่อยแฟงเดี๋ยวเพิ่งเปิดรถนะไว้เปิดตอนที่พี่แจ็คไม่อยู่นะ
มาคันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่า
โอ้ รถแค่วันเดียว
ไอ้เฮียตังค์สดไม่มี
นะ
ตังค์
ไม่มึงมีรถ
ฮัลโหลครับ
จะเบิกรถยังไม่มีมีมาบัส
ด้วยเหรอ
มีใครมีเงินสดไหม
มึงเอามาจากไหนอะ
1,000พี่แจ็คเอาให้เลย
โอ้ ถาวรเหรอ
6 วันหนึ่ง
เช่า
โอ้โหมึงควายปะเนี่ย
เอ้าเอ้าอะไรพี่
มันเป็นพันนั้นน่ะ ซื้อทีอ่ะแพงนะ
เอาก็พี่แจ็คเขาให้มาฟรีๆผมกดเปิดไปแล้วตอนนั้น
<laughs> เอาผ่านก็มีให้ใช้เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปกันแล้ว
โอ้
เชียยังโอมว่ะยังโอมอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยแม่ง